นวดยังไงให้หน้า lifting หน้ายกกระชับและคุ้มค่าแบบครบเซ็ตถ้าเรามีร่องแก้มลึกๆมากๆให้ใช้ตัวนี้นะกดคึงๆก่อนกดคึงๆตรงนี้ก่อนแล้วก็คือรู้สึกได้เลยนะถ้าใช้มือกับตัวลูกกลิ้งรู้สึกว่าลูกกลิ้งเนี่ยมันซึมดีกว่าทุกคนเออประหลาดเหมือนกันเนาะต้องกดเยอะเลยแค่ประคองแผ่นไปเพราะว่าแผ่นตัวนี้มีความหนักและหนาไม่ต้องกลัวมันบาดผิวเลยค่ะหนักๆอย่างนี้เลยหนักนะคะทุกคนหนักนะคะซึ่งคุณภาพขนาดนี้เกรดแบบนี้ราคาเท่านี้ส้มรู้สึกว่าคุ้มสุดๆไปเลยค่ะ วันนี้ส้มจะมารีวิวและแชร์เทคนิคการใช้เซ็ตยกกระชับหน้าจากแบรนด์ Clinique นะคะก็คือเซตนี้นั่นเองเซตที่ส้มเคยรีวิวไปแล้วนะคะซึ่งเขาจะมีอุปกรณ์ทั้งหมดนะคะเป็นตัวยกกระชับหน้าทั้งหมดสามชิ้นเป็นแบบ manual ทั้งหมดเลยนะคะชิ้นแรกจะเป็นกัวซาตัวนี้ซึ่งเป็นตัวไฮไลท์ของเขาเลยนะคะแล้วก็จะมีตัวนี้ลูกกลิ้งยกกระชับหน้าอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นลูกกลิ้งนวดใต้ตานวดยังไงให้หน้า lifting หน้ายกกระชับและคุ้มค่าแบบครบเซตตัวนี้ล็อตที่แล้วที่ส้มลงคลิปไปนะคะหมดเรียบร้อยแล้วแต่ตอนนี้นะคะมีล็อตเข้ามาใหม่ตอนนั้นที่ลงคลิปไปแล้วหมดเลยค่ะทุกคนมีประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซตนะคะแต่วันนี้ได้มาอีกประมาณยี่สิบ เซตจากแบรนด์ Clinique แบรนด์นี้เลยนะคะคือก่อนหน้านี้ส้มก็ลองใช้มาเรื่อยๆมันก็จะมีแบรนด์ที่เราถูกใจแหละจะเอามารีวิวเรื่อยๆแต่อันเนี้ยยังเป็นกัวซาสแตนเลสที่เรารู้สึกว่ามันโอเคแล้วก็รู้สึกชอบแล้วก็ในราคาดีนะคะได้ทั้งเซตเนี้ยวัสดุวัสดุนะคะทุกคนคุ้มมากที่สำคัญอย่างที่บอกว่ากัวซาเขาเป็นแผ่นจิ๋วๆแบบเนี้ยแผ่นเล็กๆแต่หนามากๆทุกคนซึ่งคุณภาพขนาดนี้เกรดแบบนี้ราคาเท่านี้ส้มรู้สึกว่าคุ้มสุดๆไปเลยค่ะข้อดีของกัวซาสแตนเลสไม่แตกไม่หักไม่สะสมเชื้อโรคแล้วก็คงทนถาวรค่ะแต่ที่สำคัญของมันเลยควรจะเลือกสแตนเลสเกรดดีหน่อยถ้าเป็นเกรด medical ได้ก็ยิ่งดีทุกคนเกรด medical ก็คือเกรดที่เขาใช้ทางการแพทย์นะคะอย่างที่บอกว่าเคยรีวิวไปแล้วทุกคนอาจจะเคยเห็นลูกกลิ้งแบบนี้ลูกกลิ้งทั้งสองอันของเขาอะค่ะรวมถึงตัวแผ่นกัวซาด้วยนะคะเป็นสแตนเลสหนักๆเลยเนี่ยหนักๆอย่างนี้เลยหนักนะคะทุกคนหนักนะคะแล้วก็เป็นสแตนเลสไม่ใช่พลาสติกนะคะก็มาในแบบเซตแบบนี้เลยนะคะถือว่าคุ้มค่านะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้กันเลยค่ะ ซานวดหน้า everything ที่จะทำนะหน้าต้องไม่แห้งหน้าต้องไม่ฝืดนะคะเดี๋ยววันนี้ส้มจะใช้เป็นตัวน้ำมันนะคะ คืออย่างบางคนบอกว่าเฮ้ยถ้าเรากัวซาเราจะใช้เป็นตัวพวกมอยเจอไรเซอร์อะไรอย่างเงี้ยได้ไหมจริงๆใช้ได้หมดเลยนะคะจริงๆใช้ได้หมดเลยนะคะเรามาเริ่มจากแผ่นกัวซาแผ่นจิ๋วตัวนี้นะคะเขาจะมีมุมแบบนี้ก็จับแบบนี้ค่ะให้มั่นเห็นไหมนิ้วโป้งนะคะจะอยู่ตรงรูปหัวใจเล็กๆตรงนี้นิ้วโป้งของเราจะอยู่ตรงรูปหัวใจตรงนี้นะแล้วก็จับแบบนี้สามนิ้วอยู่ด้านหน้าเห็นไหมคะเราจะใช้มุมนี้ในการกัวซาแผ่นกัวซาถ้าจะกัวซานะให้จับให้แน่นก่อนนะคะแล้วค่อยเอามากัวซานะเพื่อไม่ให้เกิดการผิดพลาดนะอาจจะแบบมันพลิกหรืออะไรไปทำให้เกิดการเสียดสีเยอะได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จับให้มันแบบนี้ก่อนนะอ่ะโอเค มุมแรกนะคะ แล้วก็จับแบบนี้ step แรกไปที่คอค่ะ ก็ลูดลงมา ลูดลงก่อนสิบครั้ง คือต้องบอกก่อนว่าเนี่ยเวลาเรากดน้ำหนักอะเราไม่ต้องกดเยอะเลย แค่ประคองแผ่นไป เพราะว่าแผ่นตัวนี้มีความหนักและหนาไม่ต้องกลัวมันบาดผิวเลยค่ะ ไปแช่เย็นก่อนเอามาใช้ก็ได้นะคะ ก็ฟินเลยมันจะเย็นมาก แล้วก็ลูดลงไปที่คอเห็นไหมคะ ได้น้ำหนักที่ดีแล้วก็ smooth ค่ะ มันเล็กจริงๆนะคะ แต่ว่าอย่าไปดูถูกความเล็กของมันนะ สะดวกสบายแล้วก็ใช้ง่าย ต่อมาค่ะ เหนียงนะ ไปสิบครั้งค่ะ เวลาใครลงครีมลงสกินแคร์ใช้แล้วดีมากทุกคน กรอบหน้าก็ยังใช้มุมเดิมนะคะ ลูดเห็นไหมคะ เนี่ยมันใช้ง่ายค่ะ โอ้นี่ก็ไม่ได้กัวซามาสักพักหนึ่งเหมือนกันนะ หลายวันละ ถึงหน้าใบหูลูดไปนะคะ ต่อมาหน้าแก้มนะ ลูดโค้งลงมาเล็กน้อยแล้วยกขึ้นไปง่ายมาก แล้วก็ต่อมานะคะ ตรงนี้เราจะใช้ใต้ตา เล็กน้อย ลูดต่อมานะคะ เราจะใช้สันตรงนี้ที่ตาเราตาบนตาล่างวางลงไปแบบนี้นะคะ กดเบาที่สุดแล้วค่อยๆลูด เขาจะกัวซาได้ทั้งเปลือกตาแล้วก็ใต้ตาเลยแล้วก็อันนี้เหมือนเดิมพลิกดันขึ้น นี่ อันนี้เราจะใช้หัวโค้งตรงนี้ ตรงโค้งตรงนี้จับแบบนี้นะ แล้วก็ดันไปที่หน้าผากดันขึ้นไปแบบนี้ ทีละห้าครั้งถึงสิบครั้งค่ะค่อยๆนะคะ อยากกรอบหน้าชัดๆนะ จับแบบนี้ แล้วใช้ตรงแง่งตรงนี้นะคะ ลูด เนี่ย smooth แล้วก็สบายมากค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใช้ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นลูกกลิ้งนะคะ ลูกกลิ้ง จะเริ่มจากที่คอเหมือนเดิมนะคะ คอเราก็นวดกลิ้งขึ้น กดลงเบา ขึ้น กดลงเบาแบบนี้ กลิ้งขึ้นลงอย่างนี้ได้เลยค่ะทุกคน เนี่ยมันเหมือนได้นวดจริงๆด้วยนะ เหมือนได้นวดจริงๆนะคะ เนี่ยค่ะที่หนึ่งสิบครั้ง จริงๆตัวลูกกลิ้งตัวเนี้ยใช้กับครีมบำรุงได้เลยนะ ใช้กับครีมบำรุงนะคะ มันก็จะทำให้ครีมเนี่ยซึมลงสู่ผิวได้ดี ยิ่งเป็นครีมที่ช่วยยกกระชับก็จะยิ่งดีเลยค่ะ เพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้นนะ ต่อมานะคะ กลิ้งเลยข้างล่าง นี่สไลด์เนียงได้ดีเลยทุกคน กลิ้ง ดีมาก ด้วยความที่มันเป็นสแตนเลสเนื้อแข็งอะ่ะ มันจะนวดถึงดี ต่อมากรอบหน้า ทุกคนอย่าไปดูถูกแบบความเล็กของมันนะ จิ๋วแต่แจ๋ว เนี่ยเหมือนได้นวดเลย มานะมุมปากนะคะ อย่างนี้ก็ได้ โกย เห็นไหมคะ โกดเบา โกดเบา โกด อืม หน้าแก้มค่ะ เราจะนวดแบบยาวๆ ลูดแบบนี้ หรือเราจะนวดแบบอยู่กับที่คลึงๆอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ถ้าตรงไหนที่รู้สึกว่ากล้ามเนื้อมันแน่นมันแข็งก็สามารถใช้ตัวเนี้ยนวดคลึงๆ แล้วก็ลูดอย่างนี้ได้ อืม เห็นไหมคะ กดเบา แล้วก็กด แล้วก็เบาแบบนี้นะ อืม ร่องกงร่องแก้มนะ ถ้าเรามีร่องแก้มลึกๆมากๆ ให้ใช้ตัวนี้นะกดคลึงๆก่อน คลึงหนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ย กดคลึงๆตรงนี้ก่อน แล้วก็โกยดัน กดคลึงๆ กดเบาๆ อ่า กดเบาๆ แล้วก็โกยดันขึ้นไปแบบนี้ อืม อย่างนี้ก็ได้ แล้วก็หน้าผากนะคะ เราก็นวดคลึงๆแบบนี้เลย สบายเลยอะทุกคน เอาไปแช่ตู้เย็นก่อนนะคะ มันจะเย็นแบบดีมาก เย็นดีเย็นนาน เพราะเขาเป็นสแตนเลสนะ อันนี้ไม่ได้แบบอิงกับที่แบรนด์เขาสอนใช้นะคะ เพราะว่าส้มก็เอามาใช้ในแบบของส้มเองนะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนนะ ถ้าใครตึงๆที่คิ้วสามารถเอาน้องคนนี้นะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ วางทาบไปเลย ให้คิ้วอยู่ตรงกลางแล้วลูดเบาๆ นี่ ฟินมาก โอ้โห แบบหน่วง หน่วงแต่ดี สบาย ทุกคนจริงๆ เนี่ยเห็นปะ นวดคลึงอย่างนี้ก็ได้ หรือรูดยาวๆแบบนี้ก็ได้ เทคนิคการใช้มันแล้วแต่ปัญหาที่เรามีได้เลย โอ้ยสบาย สบายมาก โอเค นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ หนึ่งข้าง หลังจากนั้นนะคะ เรามาใช้ตัวใต้ตากันดีกว่า ตัวใต้ตาจะเป็นลูกกลิ้งลูกเดี่ยวแบบนี้ อย่างที่บอกว่าอันนี้จะเป็นครีมทาใต้ตานะคะ โดยเฉพาะนะทุกคน ให้ใช้ตัวเนี้ยสามารถใช้ เนี่ยตักครีมได้ แล้วก็ทาใต้ตาเลยนะคะ โอ้เย็นดี ยิ่งนะคะมันทำให้ตัว ครีมเนี่ยซึมลงสู่ผิวได้ดีแล้วก็มันเย็นค่ะมันปลอบประโลมผิวตรงบริเวณนี้ดีมากทุกคนยิ่งเราเอาไปแช่ตู้เย็นมันจะเย็นมากกว่านี้มากๆแต่อันนี้ไม่ได้แช่แต่เขาโดนอากาศเย็นเขาเก็บความเย็นได้อย่างนี้เลยค่ะทุกคนถือว่าเย็นอย่างกับแช่เย็นเลยนะนี่นวด ก็กลิ้งไปยกอย่างนี้เลยค่ะเวลากลิ้งกดน้ำหนักเล็กน้อย กด เบาแล้วกด เบาแล้วกดแบบนี้ได้เลยหรือจะนวดครึ่งหลับตา รอบดวงตาแบบนี้ก็ยิ่งสบายมากค่ะทุกคนฟินมาก แบบนี้เห็นไหมเห็นไหมคะมันนวดได้หลากหลายรูปแบบมาก ลูดอย่างนี้ค่ะลูดเลยแล้วก็ลูดนะ เห็นไหมทุกคนเห็นไหมเนี่ยคือรู้สึกได้เลยนะถ้าใช้มือกับตัวลูกกลิ้งรู้สึกว่าลูกกลิ้งเนี่ยมันซึมดีกว่าทุกคนเออประหลาดเหมือนกันเนาะอ่าทุกคนดู นี่แล้วก็ยกนวดอ่ะถ้าตาตกก็ยกนิดนึงเห็นไหมคะ โอ้ ดีมากเห็นไหมคะ อืมดีเห็นไหมทุกคน ตาแบบว่าสบายตาแล้วก็ตาดูยกขึ้นนิดนึงใต้ตาดูแบบว่าผิวใต้ตาดู smooth ขึ้นเลยค่ะ อีกด้านหนึ่งอะ เนี่ยค่ะ คือบางคนก็ซื้อไปสองเซตแล้วใช้แบบเหมือนคู่กันอะก็มีแล้วก็บางคนก็ซื้อไปต่อยอดนะคะซื้อไปต่อยอดเหมือนแบบ ไปทำโปรแกรมให้ลูกค้าคุ้มมากทุกคนเซตเนี้ย เซตเนี้ยห้าร้อยห้าสิบส่งฟรีด้วยนะคะ โอ้โหดีมาก Clinique ทำถึง โอ้ยทุกคนดีนี่ นี่ข้างนี้ยังไม่ได้กัวซานวดแล้วยกเลยเห็นปะ ทุกคนเห็นปะ ดีดีเลยดีค่ะดี นี่เรียบร้อยง่ายๆนะคะเนาะก็ลองไปทำตามกันดูนะคะจริงๆส้มอยากให้ทุกคนลองเอาไปใช้แบบในชีวิตประจำวันได้เนี้ยมันค่อนข้างอ่อนโยนนะคือสามารถใช้ในชีวิตประจำวันในขณะที่ทาครีมได้เลยเพราะว่ามันผลักครีมได้ค่อนข้างดีอ่ะเออผลักครีมได้ค่อนข้างดีเลยแล้วก็ smooth นะ นวดหน้าก็ฟินแล้วก็นวดตาก็ฟินนะคะอ่ะนี่ประมาณนี้ นี่นะคะ ใครที่สนใจเซ็ตยกกระชับหน้าจากแบรนด์ Clinique อันนี้นะคะเซตที่มีกัวซาสามชิ้นนี้นะคะในราคาห้าร้ ร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรี จากปกติ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ทักที่ไลน์นี้ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าส้มได้มาไม่เยอะ คือเวลาส้มไปเจออะไรที่มันเป็นลักษณะแบบเนี้ย จะซื้อมาเยอะๆ แล้วก็เอามาแบ่งให้นะคะ เราไม่ได้เป็นเจ้าใหญ่ที่ขายประกันเลยว่าได้ราคาดีแน่นอนค่ะ ห้าร้อยห้าสิบ บาท สาม ชิ้นนี้ ไปในกล่องแบบนี้จากแบรนด์แท้นะคะ โอเคค่ะ ส้มหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ใครกลัวลืมก็แชร์เอาไว้นะคะ จะได้เข้ามาดูได้บ่อยๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจกันได้ด้านล่างนะคะ วันนี้ส้มลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ